เอาเป็นว่า เงิน7,000ที่ฉันติดพวกแกสองคนไว้เนี่ย ฉันขอ ไม่คืนนะ
เอ้ย คุณแคทครับอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับขอร้องล่ะครับ
คุณแคทคะ ฉันก็มีภาระเหมือนกันค่ะฉันมีพ่อที่ป่วยที่ยังต้องดูแลอยู่แล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนที่ฉันต้องรับผิดชอบนะคะ
มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่ ใครจะเป็นใครจะตาย ฉันไม่สนจ้ะ พวกแกสองคนเนี่ยใส่หัวไปได้ละ
กลิ่นเงินนี่มันช่างหอมเหลือเกินเนาะ
แหมมาทำเป็นอวดฉันก็ได้เหมือนกันอย่า นี่แกโชว์เงินบ่อยๆแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมันหายขึ้นมาเนี่ยฉันจะส่งน้ำหน้าแกให้
คนมันดีใจนี่หว่า ทำงานมาตั้งกี่ปี เพิ่งจะได้โบนัสก็ครั้งนี้แหละ
จริง อะว่าแต่เย็นนี้เราไปหาอะไรกินดีอะ
ชาบูไหม
จัดไปสิครับรออะไรอะ เฮ้ย
คุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ดูท่าทางน่าสนุกเชียว
สวัสดีครับคุณมิก
สวัสดีค่ะคุณมิก
นี่คงได้โบนัสกันทั่วหน้าเลยนะ ปีนี้ยอดขายบริษัทของเราดีมากเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ ที่ทั้งสองคนทำงานเพื่อบริษัทของผม ผมก็เลยตอบแทนโดยการให้โบนัสคนละ 10,000 บาทครับ
เดี๋ยวนะครับคุณมิก 10,000เลยเหรอครับ ทำไมพวกเราสองคนได้แค่คนละ 3,000 เองครับ
อะไรนะ ได้แค่ 3,000 เองเหรอ
ใช่ค่ะได้แค่3,000เองค่ะ
แคท นี่มันอะไรกัน ทำไมพนักงานได้โบนัสคนละ 3,000 เรื่องนี้แกต้องมีคำตอบให้ฉัน
เออ คือฉันเห็นว่าพนักงานพวกเนี้ยเป็นพนักงานระดับล่าง ฉันคิดว่าได้โบนัสเยอะไปอ่ะมันคงจะไม่เหมาะสมอะค่ะ พนักงานระดับแบบเนี้ย คนละ3,000อะก็พอละค่ะ
แคท นี่แกคิดว่าแกเป็นใครกัน ถึงกล้าตัดสินว่าพนักงานอยู่ในระดับล่าง แกรีบเอาเงินทุกบาททุกสตางค์คืนให้พนักงานเดี๋ยวนี้เลยนะ
พวกแกสองคนนี่นะ
นี่พวกเราโดนหักคนละ7,000เลยเหรอ
นี่เขาเอาเงินของเราไปเหรอเนี่ย
ก็ใช่น่ะดิ ดูดิ เหลือคนละ3,000เองอะ
นิสัยแย่ชะมัดเลยอ่ะ
เที่ยงแล้วอะเราไปหาข้าวกินแถวออฟฟิศกันไหม
ได้สิ หิวมากเลยอ่ะแก
นี่ ยังไม่ทันเลิกงานเลย รีบไปใช้เงินกันเหรอ
คุณแคทมีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันขอบอกอะไรพวกแกหน่อยนะ ฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณนิก เจ้านายของพวกแกสองคน ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรพวกแกก็ได้ เอาเป็นว่าเงิน7,000ที่ฉันติดพวกแกสองคนไว้เนี่ย ฉันขอไม่คืนนะ
เออคุณแค่จะทำแบบนั้นเลยนะครับมันไม่ถูกต้องเลยนะครับ
ฉันมาบอก ฉันไม่ได้มาขอ ถ้าพวกแกสองคนไม่พอใจเนี่ย ก็ลาออกไปสิ
คุณแคทคะ ยังไงเราก็เป็นคนทำงานเหมือนกันน่ะ การได้รับโบนัสเนี่ยมันผิดตรงไหนล่ะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานตำแหน่งอะไร เราก็ใช้แรงใช้สมองทำงาน ก็ควรได้รับค่าตอบแทนสิคะ
งั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ พวกแกสองคน ไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะ ฉันไล่ออก
เอ้ยคุณแคทครับอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับขอร้องล่ะครับ คือผมมีภาระต้องรับผิดชอบอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะค่าเทอมน้องกับค่ารักษาแม่ครับ
คุณแคทคะ ฉันก็มีภาระเหมือนกันค่ะ ฉันมีพ่อที่ป่วยที่ยังต้องดูแลอยู่ แล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนที่ฉันต้องรับผิดชอบนะคะ
ฉันไม่สน ใครจะเป็นใครจะตาย มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่ พวกแกสองคนเนี่ย ใส่หัวไปได้ละเอามิก มาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
ฉันก็มาตั้งแต่ที่แกบอกจะหักเงินเดือนพวกเขาสองคนยังไงล่ะ
คือว่าฉัน
ฉันว่าสมควรแล้วนะ ที่จะโดนไล่ออก
ใช่ไหมล่ะ พวกมันสองคนเนี่ยสมควรแล้วเนาะที่จะโดนไล่ออกอะ
คนที่จะโดนไล่ออก ฉันหมายถึงแกต่างหาก
มิก ทำไมเป็นแบบนี้อะพวกเราสองคนเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอ
ในมุมของการทำงานมันไม่มีใครเป็นเพื่อนใครหรอกนะ ถ้าแกทำผิด ฉันจะไล่แกออก ตอนนี้แกไปเซ็นเอกสารใบลาออกซะ
มิก มิก มิก
ฉันว่าเราตามไปดูไหม
ไปดิ นี่ครับคุณมิก
มิก นี่แกกล้าไล่ฉันออกเหรอทางที่ฉันเนี่ยทำผลประโยชน์ให้บริษัทเนี่ยมากมาย แต่แกเนี่ยไล่ฉันออก แกนี่มันเห็นแก่ตัวสิ้นดีเลย
แคท นี่แกพูดอะไรออกมารู้ตัวไหม ไม่อายปากบ้างเลยเหรอ แกดูเอกสารนี้สิ ว่าทำไมฉันถึงไล่แกออก แกรู้ใช่ไหม ว่าการฉ้อโกงมันผิดกฎหมาย
นี่เป็นหลักฐานทั้งหมดที่ผมรวบรวมไว้ เพื่อที่จะเอาผิดคุณแคทครับ ในเอกสารระบุไว้ว่ามีการฉ้อโกงเงิน ตั้งแต่บริษัทเปิด แล้วก็ยังมีการโยกเงิน เข้าไปในบัญชีส่วนตัวของคุณแคท รวมๆแล้ว10 ล้านบาทครับ
แคท การที่แกเป็นเพื่อนกับฉันอย่าคิดว่าแกมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นนะ โดยเฉพาะที่แกไปไล่พนักงานของฉันออก
มิก ฉันขอโทษนะ ฉันขอโอกาสนะ ให้อภัยฉันเถอะนะ
แกโกงเงินบริษัทฉันขนาดนี้ ยังจะกล้าขอโอกาสฉันอีกเหรอ คนเป็นเพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอก ฉันอุตส่าห์พาแกมาทำงานที่บริษัทของฉัน แต่แกคิดไม่ซื่อ
คนแบบนี้ไม่สมควรที่จะอยู่ในสังคมครับ แล้วทางบริษัทของเรา ก็ไม่สามารถร่วมงานกับคุณได้ แจ้งตำรวจเลยดีไหมครับ
ไม่ต้องครับ แคท ฉันจะให้โอกาสแก นำเงิน10 ล้าน มาคืนฉันภายใน1 ปี ถ้าเกิดแกคิดหนีแล้วก็ เตรียมตัวเจอในชั้นศาลได้เลย ส่วนพวกคุณสองคนไม่ต้องไปไหนนะ ทำงานกับผมที่นี่แหละ และต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าใครจะกล้าหักเงินเดือนพวกคุณอีก
ขอบคุณคุณมิกมากนะคะ
ขอบคุณครับ